อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่วัดคลองสวนพาท่านผู้ชมทุกท่านมาขอโชคกับแม่ตะเคียนว่าจะมีเลขอะไรไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เจอศาล เนาะก็เลยมาขอโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ เฮ้ยเอามันเหมือนมีเลขอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ส่องไปเมื่อกี้ฮะ
เก้าเจ็ดแปด
เห็นแล้วเหรอ
นี่นี่ นี่เลขเจ็ดเห็นป่ะ
อ๋อ
อันนี้เลขแปดเห็นป่ะ
เหรอ
อืม
ไม่เห็นหรอกตอนนี้มันไกล
เหรอ
อืม
ผมเห็น
อันนี้ก็จะเป็นขอนแม่ตะเคียนท่านผู้ชม ก็จะเดี๋ยว จะส่องเลขตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะอาจจะ มีเลขอะไร ฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ตอนแรกที่มาตอนแรกเนาะยังไม่ค่ำเท่าไหร่นะ นะครับ
ยังไม่ข้ามเลย
อืม เนี่ยลอง มันมีเลขอยู่ตรงนี้เลย
ไปข้างหลังได้ไหมวะ
มันเดินได้ไหมถ้ามันจะเข้าไป ตรงเนี้ยมีเลขนี่เอา ตอนนี้ไฟมันสว่างเกินไป อืม มันมี มันมีเจ็ดสามห้าหรือเจ็ดหนึ่งห้าท่านผู้ชม เนาะ
ได้เอาเงินเอาเจ็ดแปด
ฮะ
เมื่อกี้เจ็ดแปด
อีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้
ฮะ
ก็เมื่อกี้
เดี๋ยวท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะส่องตรงนี้ให้ท่านผู้ชมไปดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี้ไม่เห็นนะแต่ถ้าไฟดับท่านผู้ชมเห็นเลยเห็นไหม เลขขึ้นทันทีเลยท่านผู้ชม เห็นไหม เจ็ดสามห้าหรือเจ็ดหนึ่งห้าตรงนี้ แต่ตรงนี้เป็นเลขสามกับเลขห้านะครับ บนนี้ก็เลขสามนะ เห็นไหม เจ็ดสามห้าหรือเจ็ดหนึ่งห้าได้นะชัดมากเลยท่านผู้ชมตัวนี้ เหมือนหนึ่ง เจ็ดหกเก้า อันนี้เหมือนเจ็ดเหมือนห้าอันนี้เหมือนหกเหมือนเก้า เจ็ดหกเก้า เห็นไหมท่านผู้ชม มีเลขอะไรไหมท่านผู้ชม เหมือนสามห้าเลยเนาะ ฮะ เหมือนสามกับห้าอยู่ข้างบนเนี่ย ใช่ไหม อืมเหมือนสามห้าเนาะ แม่ถูกหวยนะแม่นะ จะเอาชุดมาถวายแม่นี้ เหมือนเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าแล้วตรงนี้ อ่า ตอนนี้มีสามเลยนะอันนี้เจ็ด เจ็ดสามห้าหรือเจ็ดหนึ่งห้า ไอ้ตัวนี้เหมือนสามห้า ชัดมากเลยนะ หรือแม่จะให้เลขนี้ท่านผู้ชม เห็นไหมเจ็ดสามห้าหรือเจ็ดหนึ่งห้าตรงนี้ อืม ด้านนี้จะเป็นศาลตายายเนาะ นะครับด้านนี้เนาะ ก็อยู่กับศาลของแม่ตะเคียนนี่แหละท่านผู้ชมจึงมี จะส่องเข้าไปข้างในดูก่อนนะมีเลขหรือเปล่าไม่รู้ ตากับยายเด้อขอโชคขอลาภนะครับ อืม วันนี้มาขอโชคอยู่ที่ วัดคลองสวนเนาะก็มาขอโชคขอลาภกับตากับยายนะครับศาลตาศาลยายตรงนี้นะ ก็หวังว่าจะได้รับโชคนะครับก็บางคนนะครับเขาบอกว่ามาขอโชคเนี่ยให้มองที่หลังคาศาลด้านนี้เนาะอาจจะมีเลขให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคเนาะ ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับว่ามีเลขอะไรหรือเปล่าเนาะใครที่รับชมอยู่เนาะก็ลอง อ่าสต็อปภาพแล้วก็ดูได้นะครับว่ามีเลขอะไรแต่ผมก็ไม่เห็นมีเลขอะไรที่สะดุดตาเนาะไม่เห็นนะครับ อืม ด้านนี้ก็จะเป็น ศาลแม่ตะเคียนนะอาจจะดูมืดนิดหน่อยท่านผู้ชมเนาะ นะ อุ้ย นะครับผมก็มาส่องตอนช่วงเย็นไปรอบแล้วท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ก็ มาส่องให้ท่านผู้ชมตอนช่วงกลางคืนดูนะครับเผื่อจะมีเลขอะไรนะครับเพราะว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาเนาะเห็นเลขไปแล้วนะครับเผื่อเดี๋ยวจะสรุปเลขให้ให้ท่านผู้ชม ได้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ นะครับเห็นเลขไปแล้วแหละท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ก็เลยมาส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีเลขอะไรอีกนะ อืม ตรงนี้เหมือน เหมือนแปดหกท่านผู้ชม นี่ เหมือนแปดกับหกนะครับ เห็นไหม เหมือนแปดหกนะครับตรงนี้นี่ แปดกับหก เห็นไหมครับ แปดหก เป็นไงบ้างออง เห็นอะไรบ้างไหม
ไม่เห็นเลย
ไหนตัวไหน
นี่
อ๋อ อ๋อเห็นหกอยู่เห็นเก้าอยู่เก้าตัวดำๆนั่นใช่ไหม
หกเก้าหรือว่าหกแปดใช่
คล้ายๆหกเก้านะ
หกเก้าหรือหกแปด
หกเก้า เนาะ ต้องชี้แหละมันถึงจะเห็นอองต้องชี้แหละนี่นะท่านผู้ชมเนาะ
นี่นี่นี่
อองเอาไฟอองลงเลย
นี่หกอันนี้เลขเก้า
เอาไฟลงเอาไฟลง เออเออนั่นท่านผู้ชมอองชี้ดิ
นี่เห็นปะ นี่หกเก้า
นั่นนะท่านผู้ชมหกกับเก้านะคู่กัน
หกเก้าหรือหกแปด
หกตัวไหนหก
อันนี้เลขหก
เออนั่นเลขหกแล้วท่านผู้ชมนี่เลขเก้า
อันนี้เลขเก้าหรือเลขแปด แปดหรือเก้าพี่
เก้านะ
เหรอ
มีความเป็นเก้ามากกว่านะ
เดี๋ยวลองลองส่องอันนี้ดิ นั่นนั่นนั่นเห็นชัดเลยเห็นปะ
เออหกกับเก้าท่านผู้ชมตรงนี้นะ
ทำไมบิ๊ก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 ทำไม นี่
เห็นไหมท่านผู้ชมก็ตรง
นี่ลองซูมใกล้ๆดูนะ
ฮะ
นี่นี่เห็นปะ
ตัวนี้นะท่านผู้ชมนี่นะ
ใช่นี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 ่
ตัวมันใหญ่ไหมตรงในโทรศัพท์อองอะตัวใหญ่เลยอะ
เออ
เออ ชัดนะ
อืม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเลขท่านผู้ชมเนาะที่จะ ให้ท่านผู้ชมได้โชคก็เป็นไรนะก็เลขนี้เนาะ เฮ้ยศูนย์หรือเปล่าออง ศูนย์หกเก้าเปล่า เอาเนาะ ท่านผู้ชมนี่อองเห็นเป็นศูนย์หกเก้าตัวนี้นะครับก็ หวังว่าจะเป็นเลขนำโชคสำหรับใครหลายๆคนเนาะ ถ้าเผื่อเห็นก็เนาะ ขอให้ได้รับโชคแล้วกันนะครับ อ้าวท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เลขตามที่ได้หาเมื่อกี้นะครับก็สรุปเลขให้ท่านผู้ชมตามนี้เนาะตอนนี้เราอยู่ที่วัดคลองสวนนะครับก็ได้เลขกับแม่ตะเคียนตามนี้จุดแรกที่ผมเห็นก็คือสามห้านะครับในช่วงช่วงเย็นที่ผ่านมาเนาะก็จะมีเจ็ด เจ็ดสามห้าหรือว่าเจ็ด เจ็ดหนึ่งห้าก็ได้ท่านผู้ชมส่วนเลขที่อองเห็น
แต่อองเห็นสองจุด
อองเห็นเป็นหกเก้า
เจ็ดแปด กับเจ็ดแปด
กับเจ็ดแปดแต่เจ็ดแปดแต่พี่ไม่ได้ถ่ายมาวะ อืมอองถ่ายไปใช่ไหม
แต่ว่าใส่แค่รูปหน่อย
อ๋อจุดข้างบนนั้นท่านอองอองจะเห็นเป็นเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
นะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นหกเก้านะครับสองจุดเนาะสำหรับสำหรับอองนะครับสำหรับผมก็จะเห็นเป็น สองจุดเหมือนกันนะครับก็จะเป็นสามห้านะครับ มันจะมีเจ็ดอยู่ข้างล่างอีกตัวนึงด้วยนะ สามห้าเจ็ดอีกจุดหนึ่งก็เป็นเจ็ดสามห้าเนาะตรงกันด้วยนะครับตรงนี้เนาะวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่วัดคลองสวนแห่งนี้นะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนส่องเลขด้วยกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเด้อ